ข้อ 9 ครอบครัวหนึ่งมีพ่อแม่และลูก ลูกสองคนนะคะ ไปเที่ยวสวนสนุก ปรากฏว่าอยากถ่ายรูปกับรูปปั้นโดเรมอน โดยให้รูปปั้นโดเรมอนเนี่ยอยู่ตรงกลาง และลูกทั้งสองคนไม่ยืนติดกัน ลูกทั้งสองคนไม่ยืนติดกันนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นอันนี้มันจะจัดเป็นแถวตรง โอเคไหมอ่ะพี่ปั้นคิดก่อน อยากได้รูปปั้นโดเรมอนอยู่ตรงกลาง รูปปั้นโดเรมอนอยู่ตรงกลาง โดเรมอนวาดยังไงอะ ศิลปะก็แย่ไม่ใช่อะไร คือแล้วยังไงนะ คือมันจะต้องมีกระเป๋าด้านหน้าถูกไหมคะ อ่ะ มีหนวด แล้วก็มีปาก อุ้ยโดเรมอนอันเนี้ยน่าเกลียดมาก <laughs> อ่ะน้องมองให้มันเป็นโดเรมอนแล้วกันนะ โอเคไหม เออ จริงเหมือน ศิลปะอนุบาลอะ พูดจากใจจริงเลยอะน่าเกลียดจัง อ่ะ ไม่เป็นไร มาค่ะ เขาบอกว่า ยืนเรียงกันให้โดเรมอนอยู่ตรงกลาง ลูกทั้งสองคนไม่ยืนติดกัน ลูกทั้งสองคนไม่ยืนติดกัน โอเค คือ อ่ะพี่ปั้น อันนี้สีน้ำเงินนี่ถือว่าเป็นลูกนะคะ ลูกจะมายืนติดกันตำแหน่งเงี้ยไม่ได้ ไม่เอา เนี่ยไม่เอาเลย เพราะฉะนั้นถ้าน้องแบบ สถานะลูกอะค่ะ จะยืนก็ต้องยืนคนละฝั่ง อย่างเงี้ยโอเค โอเคนะ เพราะฉะนั้นอ่ะพี่ปั้นให้ เขาอะสนใจลูก เอาลูกจัดก่อน ลูกจัดแถวก่อน เพราะฉะนั้นพี่ปั้นให้เป็นลูกคนที่หนึ่งนะคะ ลูกคนที่หนึ่งพี่ เขาจะมีสิทธิ์ได้4ที่ ให้ลูกคนที่หนึ่งเลย ลูกคนที่หนึ่ง มี4ที่เลือกได้4ที่ เลือกได้4ที่ นะคะ ส่วนลูกคนที่สอง อ่ะ พี่เป็นฟิกสมมติว่าลูกคนที่หนึ่งยืนอยู่ตรงนี้นะคะ ลูกคนที่หนึ่งยืนอยู่ตรงนี้ ลูกคนที่สองคือห้ามอยู่ติดห้ามอยู่ตำแหน่งเนี้ย เพราะถ้าอยู่ตำแหน่งเนี้ย ก็จะเป็นสองคนยืนติดกัน เพราะฉะนั้นเขาต้องข้ามฝั่งมายืนอยู่ตำแหน่งพวกนี้ ไอ้ฝั่งเนี้ยจะมีอยู่แค่2ที่ คือเหลือแค่2ที่ ลูกคนที่2เลือกได้แค่2ที่นะคะ คือ2ที่ฝั่งนี้นะคะ อันนี้แบบนี้นะคะ ลูกคนที่2เลือกได้2ที่ อ่ะ มา คุณพ่อคุณแม่นะคะ ให้แม่เลือกก่อน lady first นะคะ ก็คือจะเป็นคุณแม่ คุณแม่เนี่ย อุ้ยพี่ปั้นลืม ลูกคนที่2เลือกอย่างนี้ อ่ะ ปรากฏว่าคุณแม่ก็จะเหลือแค่2ที่ที่ยังไม่ถูกเลือก คือคุณแม่เนี่ยยืนอยู่ตรงไหนก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเลือกได้2ที่ ส่วนคุณพ่อหลังสุดเลย คุณแม่ยืนไปแล้ว นี่คุณแม่ยืนอยู่นี้ พ่อก็เลือกได้แค่ที่เดียวนะคะ โอเคไหม เขาถามว่าวิธีทั้งหมดกี่วิธีนะคะ ก็จะเป็น4คูณ2คูณ2คูณ1ตอบ16 แค่นี้ค่ะ ง่ายๆ จดจำน้องโดเรมอนไว้ในใจนะคะน้องๆ เพราะว่าพี่ปั้นว่าสวยมาก มั่นใจ